สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้เจอพัดลมคอยาวนะครับทีนี้สวิตช์เสียนะครับกดไม่ได้ อีกอาการหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้แตกนะครับนี่หักไป แล้วก็สายนะครับแกนสายเสียนะครับสำหรับตัวนี้เป็น ฮาตาริ16 นิ้วนะครับ ตัวคอสูงนะครับทีนี้เราลองมาเสียบปลั๊กกันดูนะครับว่า อาการมันเป็นเช่นไรนะครับ เสียบปลั๊กไปนะครับ เสียงดังแก๊กๆนะครับเพราะว่าแกนเสียนะครับ ดูซีนะครับ ลักษณะลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ C น่าจะอ่อนค่าลงนะครับ ปุ่มเสียนะครับเราลอง เราจะมาซ่อมปุ่มก่อนนะครับนี่ปุ่มกดไม่ลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะซ่อมกันยังไงรื้อกันเลยครับ อันดับต่อไปนะครับเราเอา แกนตัวนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่า เวลาเราซ่อมจะได้ ไม่ แกนสายจะได้ไม่เสียครับ วันนี้จะ มาซ่อมแกนสายให้เพื่อนดูด้วยนะครับว่า วิธีการซ่อมหรือวิธีการเปลี่ยนนะครับ แบบไหนนะครับถึงจะคุ้มกว่ากันนะครับ ครับแกนสายจะเป็นตัวนี้นะครับ ถอดปลั๊กด้วยนะครับเวลาเราซ่อมนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวไฟช็อตนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะดึงตัวนี้ออกก่อน ส่วนมากนะครับ ที่แกนสายมันดังแป๊กๆนะครับส่วนมากไอ้ตัวเดือยนี้จะเสียนะครับนี่ มันไม่สามารถหมุนไปได้ มันมีเปลี่ยนทั้งยวงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูว่า ถ้าเกิดเราไปซื้อทั้งยวงมาเปลี่ยนได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ
ที่รักที่บอกที่ว่าเธอนั้นเป็นยังไง เรามันคนเก่าเรามันคนใหม่ก็เรามันคนเก่าจะเอาอะไรไปสู้
เสร็จแล้วเราก็ มาซ่อม เดี๋ยวผมจะตะแกรงกับใบออกก่อนนะครับเพราะว่า เสร็จแล้วเราก็หมุนตัวนี้มาฝั่งนี้นะครับ เพื่อนที่สั่งอะไรมานะครับบางทีจะช้านิดนึงครับเพราะว่า อ้าวไม่ออก บางทีผมต้องไปเอาที่บ้านหม้อนะครับ ก็อาจจะช้านะครับแต่ได้แน่นอนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ ฉีดสแลกเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีสแลกก็น้ำมันก็ได้ครับทีนี้เราก็จะหงายมันลงไปนะครับ หงายมันลงไปแบบนี้เนาะ เดี๋ยวลองเอามือสอดเข้าไปด้านล่างอย่างนี้นะครับ ใช้ไขควงนะครับค่อยๆเคาะลงไป แล้วก็ขยับนะครับ โอเคออกแล้วครับผม ระวังใบมันแตกนะครับตัวนี้ก็หมุนมาฝั่งนี้นะครับ ครับ เราลองจับแกนหมุนดูครับแกนหมุนลื่นดีนะครับไม่ติดนะครับโอเค ทีนี้เราก็มาซ่อมสวิตช์ก่อน วันนี้เราต้องซ่อมคอด้วยนะครับตัวนี้เพื่อนๆถามมาหลายคนนะครับว่า มันซ่อมได้ไหมนะครับ มันส่วนมากมันซ่อมไม่ได้นะครับ มันจะเสียเลยนะครับเพราะว่า นี่ไงครับตัวนี้มันหักนี่ครับนี่ ตัวนี้มันแตกไปแล้วนะครับแกนล็อกมันแตกมันเลยหลุดแล้วครับนี่แบบนี้ครับนี่ยังอยู่นะครับแต่ฝั่งนี้มันแตกไปแล้วนะครับ นี่ครับ มีวิธีเดียวนะครับที่ทำให้คอมันอยู่ได้ก็คือเราขันตายตัวไว้เลยครับ แบบไม่ให้มันดิ้นไปไหนได้นะครับ ครับผมลนทนไม่ไหวครับต้องเจาะรูแล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้ไม่ให้มันขึ้นนะครับ ครับเพื่อนครับก็ใช้หัวแรงครับเจาะเข้าไปเลยครับนี่ เจาะเสร็จแล้วก็ <coughs> เรามีน็อตนะครับน็อต หัวแฉกธรรมดาเรานี่ครับล็อกไว้ครับ ถ้าเราใช้ ไขควงได้ไหมใช้ไม่ต้องใช้หัวแรงเจาะได้ไหมไม่ได้ครับมันจะแตกครับ ครับเราก็ล็อกคาตายไว้เลย นี่ครับข้างล่างด้วยนะครับเพราะว่านี้หลุด2ทางเลยครับ ไม่ต้องดึงแล้วครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้พัดลมนี้ต่อเราต้องใช้วิธีนี้นะครับ งั้นเราจะไม่สามารถใช้พัดลมตัวนี้ได้นะครับเนื่องจาก คอมันดึงขึ้นเองนะครับ นี่ครับลักษณะนี้ครับอยู่เลยครับทีนี้ นี่วิธีการนะครับแล้วก็เทคนิค ดึงไปเถอะครับไม่หลุดแล้วครับ โอเค เสร็จวิธีการนี้แล้วนะครับเราก็จะมา ดูด้านล่างกัน ผมรู้เลยว่าพัดลมตัวนี้ที่มัน สวิตช์กดไม่ได้นะครับสาเหตุเกิดจากจมน้ำนะครับนี่ อาจจะเก็บมา โดยที่ไม่ได้ใช้นานนะครับหรือว่าอาจจะทิ้งไว้นานนะครับเกิดอาการ สวิตช์ ติดนะครับด้านใน ผมจะถอดตรงนี้ออกแล้วก็กดตรงนี้ออกเลยครับนี่กดสลัดออกเลยไม่ต้องถอดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด ครับผมนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ พอถอดมาก็จะมีน็อตอยู่4ตัว5ตัวครับตรงนี้เราก็ถอดน็อตออกทั้ง5ตัวนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอะไรนะครับก็มาทางเบอร์ไลน์ก็ได้นะครับตอนนี้ ก็ตัวไหนที่ผมลืมนะครับก็อย่าลืมส่งรอยยิ้มเข้ามานะครับเพราะว่า มีเพื่อนในไลน์มัน300กว่านะครับซึ่งบางทีก็ดูแลไม่หมดนะครับก็ เพื่อนๆที่สั่งอะไรมานะครับถ้าเห็นนานเกินไปนะครับผมอาจจะลืมนะครับแล้วก็ส่งมาใหม่อีกรอบนะครับหรือโทรมาเลยก็ได้ครับที่ 0888705729 นะครับ คุณลุงหลายๆคนเนาะก็ ติดตามดูว่างั้นนะครับแล้วก็ดูคลิปจนทำได้นะครับแล้วก็เอาไป ทำที่บ้านแล้วเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ ตัวนี้กดไม่ลงนะครับเนื่องจากมันแช่น้ำนะครับหรือว่าเอาไปตากแดดตากฝนไว้นะครับ เราต้องแกะสวิตช์ออกมานะครับตัวนี้ครับ มีน็อต2ตัวนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางนะครับแล้วก็แถวพัทยาด้วยนะครับชลบุรี จังหวัดตรังด้วยนะครับ ศรีสะเกษสุรินทร์นะครับแล้วก็เพื่อนๆทางด้านขอนแก่นมุกดาหารนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับทางด้านสิงห์บุรีด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ยังติดตามรับชมคลิปมาโดยตลอดแล้วก็ให้การ ไว้วางใจช่องเกษตรอีสานนะครับในเรื่องการซ่อมพัดลมนะครับซึ่งคลิกเข้ามาดู ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ทีนี้มันมีสนิมเกาะอย่างนี้ครับมีขี้ฝุ่นเกาะหรือว่า มีขี้ดินนะครับเกาะอยู่นะครับ แล้วก็เกิดการ กดยากนะครับนี่กดลำบาก กดไม่ลง เราฉีดโซแลกอย่าฉีดเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไอ้เจ้าตัวนี้มันจะแอ่นนะครับเพราะฉะนั้นเราฉีดเฉพาะตรงที่เป็นเหล็ก นะครับที่จุดสัมผัสนี่ครับอย่างนี้แต่ฉีดได้นะครับแต่บางๆแล้วต้องเช็ดให้แห้งด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็ย้ำนะครับ
ฉันนั้นรู้
ย้ำแบบนี้ ที่มันกดไม่ลงเพราะว่ามันตากฝนตากแดดนะครับ แล้วก็เกิด ดินนะครับเกาะ นี่ครับเริ่มง่ายแล้วใช่ไหมครับนี่แล้วก็เช็ดออกหน่อยก็ได้ครับ เช็ดถูๆหน่อย
โรงเรียนนะ
ครับ ดูจุดสัมผัสด้วยนะครับว่าสัมผัสทุกตัวนะครับ สะอาดแล้วก็ไม่มีดินเกาะนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรเกาะหรือเปล่าเรา ใช้กระดาษทรายบางๆครับ สอดเข้าไปในร่องก็ค่อยๆลูดนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะสะอาดทุกตัวแล้วก็ติดทุกเบอร์นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับว่าเริ่มง่ายแล้วครับ ฉีดเช็ดตัวนี้ด้วยนะครับนี่จะปุ่มนี้ครับดินเกาะอยู่ ถ้าไม่มีโซแลกก็น้ำมันจักรนะครับฉีดเข้าไปแล้วก็กดกดกดให้ดินออกนะครับ เห็นไหมนะครับว่าเมื่อกี้มันกดยากเลยนะครับนี้ก็ง่ายแล้วครับผมนะครับ แค่นี้เองครับ เช็ดให้แห้งนะครับต้องเช็ดให้แห้งนะครับอย่าให้เปียกนะครับ เสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้ง ถ้าไม่แห้งมันจะชื้นแล้วก็มันจะแอ่นนะครับ ครับมาเยี่ยมเลยครับทีนี้ทำความสะอาดด้วย เสร็จแล้วมาเช็ดในร่องนี้ด้วยนะครับนี่ ครับร่องที่มันขึ้นลงนี้ครับ อาจจะมีดินเกาะ โอเคครับก็ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผมอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับ จะทำให้สะอาดเอี่ยมอ่องกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นของเราเองเนาะ หรือว่าของลูกค้าก็ทำให้สะอาดเลยก็ได้นะครับแต่ว่า นี่ผมสาธิตเพื่อนดูก็เอาแบบคร่าวๆแล้วกัน นะครับก็ ผมจะเปลี่ยนทั้งยวงนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยน C อีกหนึ่งตัวนะครับหลังจากที่เราซ่อมสวิตช์เสร็จนะครับนี่ครับ แค่เราทำความสะอาดนะครับ มันก็ ใช้ได้ปกติแล้วครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะถอดตรงนี้ออกนะครับ ครับเป็นตัวนี้นะครับทั้งยวงเลยครับที่เราจะไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเราถอดออกจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรกันเลยครับ ครับก็นี่ครับ มันจะมาเป็นตัวแบบนี้ครับเพื่อนครับนี่ ตัวละ55 บาทนะครับ นี่ครับ ซื้อมาทั้งหมด3ตัวนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าถึง3อันด้วยกัน วิธีการเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ไม่ยากเลยครับ เราก็แกะออกมาอย่างนี้ครับ มันจะมายวงๆนี้เลยครับนี่ง่ายมาก เสร็จแล้วเราก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะใส่ให้เพื่อนได้ดูกัน ว่ามันง่ายแค่ไหนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ จะมีน็อตของมันอยู่แล้วนะครับนี่น็อต ใส่รูนี้ก็ใส่รูนี้ อันนี้เป็นของ เทียมนะครับ ไม่ใช่ของแท้มันนะครับ ของแท้มันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็มีขายเช่นเดียวกันแต่ราคาจะสูงกว่านี้เยอะเลยนะครับ นี่เป็นยางนะครับ ยางพลาสติกแต่ว่า ทนไหมก็โอเคนะครับ พอใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็วางประกบในตำแหน่งที่เขา mark ไว้นะครับ มันจะมี mark มันอยู่นะครับ อันนี้ใส่ไม่ยากครับ ก็หมุนน็อตเข้าไปเลย แค่นี้เองครับ ใส่น็อตแค่2ตัวนะครับ แล้วก็ขยับให้มันเข้าที่ ครับ นี่ครับ เราไม่ต้องไปซ่อมก็ได้นะครับ เราเปลี่ยนเอาเลยก็ได้นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะ พอเราใส่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้เพื่อนได้ดูกัน สังเกตได้ว่าตอนที่เปิดเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ใบมันหมุนค่อยนะครับสำหรับเบอร์3หรือว่า ใบหมุนค่อยลงนะครับ เรา สามารถเปลี่ยน C ได้เลยนะครับ C ก็คือตัวสีดำๆนะครับ ค่า 1.5 ไมโครนะครับ ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดู C นะครับ C ตัวนี้ค่า 1.5 ไมโครนะครับ 1.5 เราดูตรงไหนครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ นี่ครับ เลข 1.5 UF ตรงนี้นะครับนี่คือ 1.5 ไมโครนะครับ ส่วนนี้เป็นของเดิมมันนะครับนี่ 1.5 UF เหมือนกันนะครับ400 วัตต์ 400 โวลต์นะครับ ก็คือ เราจะวัดดูว่า 1.5 มันเหลือเต็มหรือเปล่านะครับ ว่ามันลดไปเยอะแค่ไหนนะครับ เพราะว่า เราดูจากสายตานะครับ เบอร์ 3 มันค่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อมิเตอร์ดิจิตอลมาครับ ถ้ามันวัด C ได้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ครับนี่ ตัวขีด2อันชนกันแบบนี้นะครับ นี่ครับส่วนสัญลักษณ์นี้เป็นสัญญาณเสียงนะครับ อันนี้วัดโอห์มนะครับ อันนี้วัดไดโอดนะครับ วัด C พัดลมตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้ในบริเวณแถวนี้นะครับ แสดงว่า มิเตอร์ตัวนั้นวัด C ไม่ได้นะครับ อันนี้วัด C air ได้นะครับ C พัดลม C air นะครับ ไม่มีบวกลบนะครับ เพราะว่า เวลาเราหมุนนะครับ เราก็หมุนลงมานี่ครับ หมุนมาตรง ตรงสัญลักษณ์มันนะครับ คือตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ปุ่มนี้นะครับ บางตัวมันจะขึ้น NF ตรงนี้นะครับแต่ของผมมันต้องรีเซ็ตตรงนี้นะครับเขียวๆนะครับ นี่ครับให้มันเป็นนี่ครับ N N กับ F ตรงนี้นะครับ ไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ การวัด C วัดขั้วไหนก็ได้นะครับซ้ายขวาได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆดูที่หน้าจอแล้วกันนะครับนี่ครับ ตอนนี้มันจะขึ้นค่าอะไรก็ช่างมันนะครับเราไม่สนใจแต่เวลาเราวัดค่าปั๊บมันต้องขึ้น 1.5 นะครับถึงจะค่าเต็มนะครับจาก ค่าขึ้น 1.23 นะครับนี่ขั้วไหนก็ได้นะครับจับได้นะครับ เดี๋ยวเราลองตัวใหม่มาดูนะครับนี่คือตัวใหม่ที่ เอามาเมื่อสักครู่นี้เนาะให้เพื่อนดู ต้องขึ้น 1.5 นะครับไม่น้อยกว่า 1.511 นะครับโอเคตัวนี้ค่าเต็มนะครับเกินไม่เป็นไรนะครับนิดหน่อย แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวมาประกอบใส่เข้าไปแล้วก็มาเทสกัน ดูว่าพัดลมจะใช้ได้ปกติเสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับนี่ก็ใส่จุกไปเรียบร้อยใส่ใบไปเรียบร้อยนะครับใส่ซี ล็อกคอนะครับแล้วก็ ทำสวิตช์นะครับ นี่ครับสวิตช์กดไม่ได้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ เอาพัดลมมาซ่อมแล้วนะครับปรากฏว่ามันมีคราบสกปรกนะครับเกิดขึ้น ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ คราบสกปรกเกิดขึ้นโดยที่มันไม่สะอาดนะครับ วิธีที่ผมเช็ดให้ลูกค้านะครับเวลาซ่อมเสร็จนะครับ ง่ายมากนะครับเราก็ไปซื้อน้ำยาขัดรองเท้ามาไว้สัก น้ำยาขัดกระเป๋านะครับไม่ใช่น้ำยาขัดรองเท้านะครับ ครับก็ลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดเบอร์ 1ก่อนนะครับ มาดูที่ใบนะครับ สังเกตว่าหมุนค่อยนะครับ นี่เปลี่ยนซีใหม่แล้วนะครับแต่ว่าพัดลมหมุนค่อย ท่าทางจะมีปัญหานะครับแบบนี้ เบอร์ 2ครับ โอเค เบอร์ 3แรงนะครับแต่เบอร์ 1มีปัญหาในเรื่องของการหมุนค่อยเกินไปนะครับแต่ว่า เบอร์ 2ผ่านนะครับ เบอร์ 3ผ่านนะครับ โอเคก็พอได้นะครับเบอร์ 1เบอร์ 2ผ่านครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็เช็ดถูให้นี่ครับเงาวับเลยครับผม จากที่สกปรกนะครับเราใช้น้ำยาเช็ดกระเป๋านะครับมาเช็ดนะครับแล้วก็ ส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับก็ โอเคสำเร็จแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกครับขอบคุณเพื่อนๆทุกภาคเลยนะครับที่กดติดตาม ช่องเกษตร อีสานที่ความไว้วางใจนะครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างด้วยครับสำหรับเพื่อนใหม่ๆนะครับสำหรับเพื่อนที่รู้แล้วก็กดเลยไปเลยก็ได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ